ครับไปเลยข่าวเหตุการณ์นี้นะครับเป็นภาพไฟไหม้เมื่อแรแต่คืนนะครับในพื้นที่คุณทะเลใกล้ๆกับที่ตั้งของเราตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นภาพไฟไหม้เมื่อเวลาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีไฟไหม้โอ้พักบรรดาหนึ่งนะครับอาคารสามชั้นอาคารได้รับความเสียหายนะครับขนาดกว้างสี่เมตรยาวสี่เมตรนะครับพื้นที่ประมาณสิบหกตารางเมตรไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับสถานที่เกิดเหตุเป็นหอพักคำนยอม
ค่ะ
เรียกซอยอปังอะป่าวของข้ามมาเลยราชภัฏตรงนี้นะ
อ่า อ่า ค่ะ
นะครับหมู่ที่คุณทะเลนะครับก็ทางด้านของเทศบาลคุณทะเลเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีสนับสนุนรถดับเพลิงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับส่วนสาเหตุเนี่ยก็คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรเพราะด้านหน้าห้องพักเนี่ยครับน้องยอมมันจะมีเขาเรียกอะไรนะมิเตอร์
ค่ะ ค่ะ อืม
สามโมสามห้องเนี่ยไฟไหม้หมดเลยนะทั้งสามห้องเลยนะนะครับแต่ว่าห้องที่ไฟติดเนี่ยก็เป็นห้องกลางครับอืมนะครับ
ค่ะ อืมแต่ว่าโชคดีที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
อ่านะครับกสาบานองนักศึกษามหาลัยราชภัฏสุราษฎร์เนี่ยเขาเช้าอยู่นะแต่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในห้องพักครับอืม
ค่ะ อืม
อ่าเหตุเกิดมาได้แต่คืนระมัดระวังกันด้วยนะครับ
อ่ะโชคดีไป ค่ะ